ขอบสนาม Top สิบ วันนี้ขอเสนอตอน สิบ ข้อดีของเกมที่ผู้ใหญ่ยุคเก่าควรฟังคลิปนี้มีความจริงที่อยากให้ผู้ใหญ่ที่ไม่เข้าใจเกมได้ฟังสละเวลานั่งดูความในใจจากเด็กยุคใหม่กันหน่อยนะครับหากดูและชอบใจชอบใจปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆอย่าลืมกดให้ขอบสนามหน่อยนะครับ ข้อแรกได้ทักษะเกมนั้นถือว่าเป็นสื่อดิจิตอลรูปแบบหนึ่งที่สร้างและจำลองเหตุการณ์ต่างๆให้เราได้สวมบทบาทและสนุกไปกับสถานการณ์ต่างๆซึ่งผู้เล่นที่ได้ทดลองเล่นเกมนั้นๆก็จะได้เรียนรู้ทักษะผ่านตัวเกมอย่างเช่นเกมขับรถเราก็จะได้เรียนรู้ทักษะการขับรถต่างๆทั้งอัตราการเร่งการขับขี่ที่จะทำให้ปลอดภัยทั้งบนโลกแห่งความจริงหรือจะล่อขับรถแบบจริงๆก็มีให้เล่นแถมพวกเกมกีฬาต่างๆก็ล้วนแล้วแต่ฝึกให้ผู้เล่นรู้ทั้งกติกาแท็กติกแผนการเล่นโดยที่ไม่จำเป็นต้องเกิดมาเป็นนักกีฬาเหล่านั้น ข้อ สอง ทักษะการตัดสินใจดีชีวิตของเราล้วนแล้วแต่มีเรื่องที่ต้องใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจแทบทุกวันซึ่งสิ่งเหล่านั้นล้วนสอนกันไม่ได้แต่มันจะมาจากค่าประสบการณ์ในชีวิตว่าแต่ละคนมีเหตุผลและมุมมองที่ดีอย่างไรในการตัดสินใจเช่นเดียวกันกับเกมมันคือสิ่งที่จะจำลองโลกจริงๆซึ่งมีหลายครั้งที่ผู้เล่นหลายคนคิดวิเคราะห์ว่าสถานการณ์นี้ควรทำอย่างไรบุกหรือถอยต่อยหรือกันซึ่งมันเป็นการสร้างพัฒนาการในด้านการวางแผนต่อเด็กหลายๆคนได้ดีเยี่ยมเลยล่ะครับ ข้อ สาม ได้เพื่อนฝูงการเล่นเกมคนเดียวมันเป็นสิ่งที่เก่าไปแล้วยุคนี้ทุกอย่างคือการเชื่อมต่อและร่วมสนุกกันไม่เว้นแม้แต่โลกของเกมด้วยระบบและเครื่องเกมที่พัฒนาและก้าวหน้าจนสามารถเล่นเกมได้พร้อมกันทันทีหลายสิบคนซึ่งหลังจากการกำเนิดเกมออนไลน์เกิดขึ้นเด็กๆหลายคนเริ่มมีทีมเป็นของตัวเองมี community ที่สนใจในเรื่องเดียวกันและเกมเดียวกันและมันก็จะทำให้มนุษย์มีปฏิสัมพันธ์กันมากกว่าเดิมไม่ใช่แค่การเล่นเกมเพียงอย่างเดียวนี่ก็คืออีกหนึ่งช่องทางที่เราจะเจอคนที่สนใจและชอบในเรื่องเดียวกันซึ่งอาจจะพัฒนามาจากเพื่อนเลื่อนมาเป็นสนิทแล้วสะกิดกันไปแข่งชิงรางวัลก็มีมาเยอะแล้วนะครับ ข้อ สี่ พัฒนาสมาธิสมาธิคือสิ่งที่มนุษย์ทุกคนควรมีไว้เพราะเราต้องใช้มันทุกวันซึ่งการเล่นเกมถือได้ว่าเป็นการพัฒนาเพิ่มพูนกับการจดจ่อใช้สมาธิเพื่อจะเอาชนะหรือผ่านเกมไปให้ได้และยิ่งเกมมีความท้าทายมากเท่าไหร่เราก็ต้องยิ่งใช้สมาธิเพื่อผ่านหรือสำเร็จภารกิจให้ได้เช่นเดียวกันกับชีวิตจริงๆหากเรามีสมาธิกับการทำอะไรในทุกๆเรื่องมันก็ไม่มีอะไรยากเกินที่จะผ่านไปได้เลยล่ะครับ ข้อ ห้า เพิ่ม ไอ คิว นอกจากสมาธิที่เกมได้มอบให้กับเราการพัฒนา ไอ คิว ก็เป็นอีกหนึ่งผลพลอยได้ที่ตามมาอีกหนึ่งข้อเพราะการแก้ไขปัญหาหรือการวางแผนในเกมทั้งหมดล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่พัฒนาให้ ไอ คิว ของผู้เล่นขยับตัวสูงขึ้นเพราะไม่ว่าเกมประเภทไหนก็แล้วแต่ล้วนแล้วแต่จะยัดปริศนาภารกิจหรือเงื่อนไขที่เราต้องใช้สมองและสองมือบังคับและคิดลุล่วงไปให้ได้ซึ่งเกมประเภท puzzle ก็มีอยู่เกลื่อนกลาดตลาดนับว่าเป็นเกมที่ใช้สมองเล่นและเป็นสิ่งกระตุ้นยกระดับการพัฒนา ไอ คิว มนุษย์ได้อย่างดีเยี่ยม ข้อ หก ผ่อนคลายสมองบางครั้งโลกแห่งความจริงมันเครียดและโหดร้ายทั้งเจ้านายด่าแฟนทิ้งหญิงไม่เล่นด้วยซึ่งมันอาจจะทำให้อารมณ์และชีวิตของคุณในช่วงนั้นไม่เหมือนเดิมแต่โชคดีเหลือเกินที่มนุษยชาติมีสิ่งประดิษฐ์ที่เรียกว่าเกมเป็นเพื่อนคู่ใจซึ่งเกมเหนือกว่าหนังเพลงและหนังสือคือการทำอะไรได้ตามใจเราทุกอย่างและสิ่งเหล่านั้นไม่มีผลต่อชีวิตจริงของคุณอย่างเช่นเกม จี ที เอ ที่เปิดโอกาสให้ผู้เล่นได้ปล้นฆ่าขับรถตามใจชอบแต่มันก็ยังสอดแทรกเนื้อเรื่องที่สนุกเหมือนคุณได้ดูหนังสักเรื่องแต่ว่าเป็นตัวคุณเองที่บังคับมันซึ่งมันก็ทำให้มนุษย์หลายคนชอบเล่นเกมเพราะผ่อนคลายสมองนั่นเอง ข้อ เจ็ด ฝึกภาษาแน่นอนว่าอังกฤษคือภาษาสากลของมนุษยชาติและคนไทยจำนวนมากยังไม่เข้าใจภาษาอังกฤษซึ่งเกมทั้งโลกล้วนแล้วแต่เป็นภาษาอังกฤษยิ่งเกมเมอร์จมอยู่ในโลกของเกมนานเท่าไหร่ตัวเขาจะฝึกสมองจากคำศัพท์จำนวนมากเชื่อมกับภาพการกระทำที่เกิดขึ้นเพื่อให้เข้าใจว่าคำนี้แปลว่าอะไรทำอะไรซึ่งยิ่งนานเท่าไหร่ที่เราได้จมอยู่กับภาษาเหล่านี้สมองก็จะจดจำและเรียนรู้ให้จำได้เองอย่างเช่นตัวผมที่บอกได้เลยว่าที่อ่านพูดเขียนภาษาอังกฤษได้วันนี้อานิสงส์มาจากการเล่นเกมตั้งแต่เด็กๆล้วนๆครับ ข้อ แปด สร้างแรงบันดาลใจในสื่อที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์จะก่อให้เกิดผู้เล่นที่มีแต่ความคิดสร้างสรรค์มันไม่ใช่คำพูดที่ดูเกินจริงเพราะหลายๆเกมล้วนแล้วแต่ส่งเสริมให้ผู้เล่นใช้จินตนาการในการเล่นเกมเหล่านั้นอาทิเช่น Minecraft เกมภาพไม่สวยแต่รวยสร้างสรรค์ที่ติดกันทั่วโลกซึ่งผู้เล่นหลายคนได้ใช้สมองจินตนาการสร้างอะไรเจ๋งๆมาแล้วมากมายหรือหากอยากจะเป็นผู้จัดการทีมฟุตบอลเกม Football Manager ก็เปิดให้คุณเข้ามาสวมบทบาทการเป็นกุนซือที่สมจริงเหมือนคุณได้เป็นผู้จัดการทีมเองยังไงอย่างนั้นซึ่งหลายๆคนที่ชอบเล่นเกมพวกนี้ก็ล้วนแล้วแต่มีแรงบันดาลใจไปใช้ชีวิตกันทั้งนั้นวิศวกรที่สุดยอดอาจจะเริ่มต้นจากการเล่นเกม Minecraft ยอดผู้จัดการทีมก็อาจจะมาจากการเล่นเกมคอมพิวเตอร์กันได้ใครจะไปรู้ ข้อ เก้า สร้างรายได้มันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วที่คุณเป็นคนจ่ายเงินให้ค่ายเกมแล้วจบกันแต่หันมาดูวงการเกมในยุคนี้ยุคที่มีการแข่งขันสูงมากทั้งผู้เล่นและสปอนเซอร์ที่สนใจจะสนับสนุนและขับเคลื่อนวงการนี้ให้พุ่งไปข้างหน้ากว่าที่เป็นอยู่จึงได้ขนเม็ดเงินมาลงทุนสนับสนุนกันเป็นจำนวนมหาศาลบางครั้งอาจเป็นล้านหรือสิบล้านและหลายๆเกมก็มีการแข่งขันกันตลอดทั้งปีจึงทำให้นี่คือสิ่งที่สามารถสร้างเป็นอาชีพได้หรือถ้าหากคุณไม่ใช่นักแข่งยุคนี้แค่ท่านมีเอกลักษณ์ในการเล่นการพูดการจัดรายการคุณเองก็สามารถทำตัวเป็น caster เล่นเกมบรรยายให้คนดูรับเงินจากยอดวิวอาชีพนี้ก็กำลังได้รับความนิยมไม่น้อยเลยล่ะครับ ข้อสุดท้ายเกมไม่เคยทำร้ายใครสื่อไทยทั้งทีวีหนังสือพิมพ์หลายฉบับล้วนแล้วแต่ชอบโยนความผิดไปยังปลายเหตุเสมอเวลาเกิดเรื่องว่าเด็กไทยแย่เพราะเกมปล้นเพราะ จี ที เอ ฆ่าคนเพราะเล่นเกมซึ่งมันก็ดูเหมือนจะเป็นการโยนขี้ไปให้ความผิดกับสิ่งที่ตอบโต้ไม่ได้และหากจะพูดว่าเกมเป็นสิ่งที่ทำให้เด็กไทยไม่ดีมันก็เป็นการโทษเกมเพียงฝ่ายเดียวไปหน่อยซึ่งหากเราจะบอกว่าเด็กปล้นฆ่าต่อยกันเพราะการเล่นเกม จี ที เอ ทำไมเราจึงยังไม่เคยเห็นใครเล่นฟีฟ่าแล้วบ้าไปเตะบอลจนเป็นนักเตะทีมชาติทำไมไม่มีใครเล่น .A ฮอน LOL จนคลั่งไปล้อมป้อมตำรวจแล้วตีจนแตกในโลกแห่งความจริงกันเลยล่ะครับ มีดหากมันอยู่ในมือพ่อครัวมันก็คืออุปกรณ์ทำครัว หากมันอยู่ในมือโจรมันก็คืออาวุธ เช่นเดียวกันกับเกม หากมันอยู่ในมือเด็กที่มีวุฒิภาวะที่ดี มีผู้ใหญ่ที่ทันโลกไม่ตกสมัยอยู่เคียงข้าง เราจะอธิบายให้เขาเข้าใจในโลกของเกมและโปรดเคารพเรื่องเรตติ้งว่าเด็กคนนั้นอายุเพียงพอจะเล่นเกมเหล่านั้นหรือยังเกมไม่เคยทำร้ายใครมีแต่มนุษย์ที่ทำร้ายกันเอง หากการเล่นเกมอยู่ในความพอดี มันจะมีอะไรแย่ละจริงไหมครับ แล้วคุณล่ะได้อะไรจากการเล่นเกมบ้าง
และนี่คือขอบสนาม Top สิบ หากดูแล้วชอบใจชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ
Y'all don't really gotta like me. No, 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 y'all don't really gotta like me. Y'all don't really gotta like me. Man, man. Y'all just don't got it. Y'all just don't got it. Everybody acting man, y'all just don't, y'all just don't.